ขั้นตอนการสมัคร Online ง่ายๆ ผ่าน www.spu.ac.th 1. เข้าเว็บไซต์คลิกไอคอนสมัครเรียนตรงแถบด้านบนสุดของเว็บไซต์ คลิกที่สมัครเรียนกทม คลิกที่เด็ก 67 สมัครเรียนปริญญาตรี หรือเลือกคลิกสมัครตามทุนการศึกษาที่น้องๆสนใจ 2. กรอกข้อมูลส่วนตัว กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน และวันเดือนปีเกิด แล้วคลิกถัดไป จากนั้นกรอกข้อมูลส่วนตัวตามขั้นตอน แล้วคลิกบันทึก 3. ชำระเงิน ก่อนอื่นต้องเลือกยอดเงินที่จะชำระ จะชำระแค่ค่าสมัคร หรือชำระขั้นต่ำบวกค่าสมัคร หรือชำระแบบเต็มจำนวนบวกค่าสมัคร น้องๆ สามารถจ่ายค่าสมัครได้ 4 วิธีดังนี้ 1. ชำระผ่านธนาคารกสิกรไทย หรือเคาน์เตอร์เซอร์วิส 2. ชำระผ่าน QR Code 3. ชำระผ่านบัตรเครดิต 4. ชำระผ่าน K-Mobile Banking Plus ขั้นตอนที่ 4 รอการติดต่อกลับจากพี่ๆ เมื่อน้องๆทำตามขั้นตอนทั้งหมดและชำระเงินเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นภายใน 1 วันจะมีพี่ๆจากมหาวิทยาลัยติดต่อกลับเพื่อให้คำแนะนำเพิ่มเติม เรื่องการส่งเอกสารประกอบการสมัครและการรายงานตัวค่ะ เด็ก 67 สมัครและลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ที่ www.spu.ac.th หรือโทร 025586888 ต่อ 2121 ถึง 4 แล้วมาเจอกันที่มหาลัยนะ